นี้นะฮะเฮ้ยอย่าเพิ่งนี่พูดก่อนดิคือเพื่อเพื่อเพื่อวันวัน ต่อไปเราจะได้ เราจะได้พลังกายพลังมัน ได้ใช้ใน วันข้างหน้าฮะแล้ววันนี้ ที่มันก็ใช้พลังงานกันมามากแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนก็ใช้พลังงาน
พี่โชว์ซิกแพคหน่อย เฮ้ย มีดิ แต่ว่ายัง เดี๋ยวพีพีก็จะทำใจ
คือถ่ายยังไงอะชมใบละแผ่นหรือละสองใบ
ทำไมไม่ขึ้นนะ
คลิปถ่ายได้ปะ
เดี๋ยว
เธอไปจากหัวใจ ฉันแพ้เธอทุกทาง โอ้ที่รักฉันแพ้เธอทุกทาง หมดหัวใจ
น่าโดนจับได้ตรงไหนเนี่ยอันเนี้ยมันแบบ มันดูจะเป็นคนที่
อยากน่ารักเหมือนพีพีกับ BLLKIN ต้องกินข้าวผัดมันเนื้อไข่ดาวนะ
ดูแลดีอะไรกันนักหนาจ๊ะ
เฮ้ยเปิดเพลงให้พีพีร้องหน่อยสิ
เออเพลงพีพีร้อง พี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 เพิ่งจะ เฮ้ย พีพีเปิดไลฟ์เหรอ ที่คน คนดูหายประมาณร้อยคน
มันอยู่ที่สามร้อยแล้ว
คนดูหายประมาณร้อยคน
ฟังพีพีร้องเพลง
พีพีเพิ่ง
อยากได้เพลงอะไรฮะ
พีพีเปิดไลฟ์เหรอ
What? Yeah. No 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 ไม่ใช่
หายประมาณร้อยคน
เนี่ยมันอยู่ที่สามร้อยแล้ว
คนดูหายประมาณร้อยคน
ฟังพีพีร้องเพลงหน่อยสิ
เอาพี่เสียงได้เพลงอะไร
กินอะไรพี่เป็นอะไรป่ะกินกินมันโดนแย่งตำแหน่งแล้วมึงลงไปกู
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะให้มันขยายไปดูเครื่องนั้นกัน
ฉันนั้นเป็นคนผิดเองและพลั้งพลาดไปซะจนใจเธอยังทน ไม่ไหวทนไม่ไหว วันนี้เธอมีคำบอกลามึงปิดไลฟ์แล้วใช่ไหม มันเพิ่มอีกร้อยคน
กินก็เหมือนย่างเลผีไปกินอะไรเงี้ยมันก็เหมือนจริงๆมันก็เป็นการแบ่งปันหรือว่าการแลกเปลี่ยน
แล้วมันหายไปไหมอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวถือถือกันมาคนละชิ้นรีบเคี้ยวให้หมด
เราเคี้ยวให้หมดแล้วเคี้ยวให้หมดแล้วแล้วแล้ว
โอเค
หิว
หิวเลยเหรอ
ต้องกินครีม
ไม่ แล้วถ้าเราไม่กินไปเท่าไหร่ ถ้าเราไม่กินเราต้องปิดปาก แล้วพอเขาป้อนปุ๊บ เราเหยอะปากเลย
ฮะ
เรามันตามใจข่าวกิน
ผม